ฮะ
เอากี่บาทคะ
โอ้ยเศร้าลิตรหนึ่งลิตรหนึ่งเท่าไหร่ลิตรจักบาท
20 บาท20 บาท20 บาท
โอ้ยสมือได้บ่
ไม่ได้ค่ะเครื่องตายค่ะเครื่องตายไม่ได้
เอาบ่ บ่ได้
ตอนนี้นะคะอยู่ที่สวรรค์บ้านนาอยู่ที่ห้วยแต่ละแม่นะคะ สวยงามไม่ได้ในเขาไปเลยเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวเราก็จะมานั่งเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูป สามหล่อ
สิไปถีบบ่
นะสิไปถีบสามหล่อ ย่าไปถีบสามหล่อบ่ ที่ไหนคือใช่ได้มาดูทางเข้านะคะ
ทางเข้าติดไฟแดงหรือไฟเขียวบ่นั่นเบิ่งเด้อไฟแดงไฟเขียวไปทางใดอ๋อ
ดูแล้วบอกดูแล้วบอกข้างนี้ของน้ำเห็นโจ้ข้างนี้ของน้ำหาดกาแฟบางท่านไปบางท่านไป ดีทางดีทางดี
น่ารักนะ
บางท่านสามารถที่รัก
อุ้ยสวยมากเลย
สวย
อุ้ยสวยมากเธอก็
วิวสวยวิวสวย
แม่ สวยมาก
บ่ต้องเฮ็ดแบบนั้นก็ได้มันสิวิน
วิวเด้อสวยวิวเด้อ
นั่น <laughs> วิวสวยค่ะ
วิวสวย
อุ้ยห้องน้ำทางนี้ก็ลงได้ เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนได้บ่อุ้ย ห้องน้ำคือเลิศนะ ห้องน้ำใช่ไหมข้างบนน่ะ
แมนไปถ่ายไปบังของน้ำไปบังของน้ำถ่ายมากค่ะ
อุ้ย
อุ้ยมัวมอง
<laughs> งัวลูกควาย
คุย
อันนี้คือห้องน้ำนะคะ
นะคะเดี๋ยวให้เบิ้งของน้ำ
เป็นบันไดขึ้นเอา
ขอกัน
ห้องน้ำ
ของน้ำ โมเมน
เอาเหรอ
เดี๋ยวว่าโมเมนของน้ำ
เอาเหรอเหมือนกับเป็นที่
อุ้ยมันห้องน้ำอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
เออ
เขามาหาพังอย่างของเพื่อนนี่ หวยหรือวะ
หมวยอีหลีวะ
ย้ายเข้าห้องน้ำบ่ค่ะ
ควายขาวควายข้าวควายดอนควายขาว
จะไปซื้อน้ำนะคะ อันนี้ข้างในนะคะข้างใน มีน้ำเปล่าปะค่ะ เอาขวดหนึ่งค่ะ จักบาทค่ะ
10 บาทครับ
ดูควายค่ะดูควาย ควาย
ห่วย
ควายดอนควายดอนเคยเห็นไหมคะควายดอน
เคยเห็นสีสวยมากเลย งามเนาะตัวนี้คือใหญ่แห้งแท้
แต่ละจังหวัดมาเบิ่ง
ป๊าด
ควายดอน เทียนเคยเห็นกล้วยดอนไหม
พูดอีกตัวหนึ่ง
เทียนเคยเห็นกล้วยดอนไหม
ควายดอน ข้อควายเผือก
หลาย บ่อึดบ่อยากสินะ ไอ้ที่เทียมกินลูกก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเด้
ตัวเองไม่สวยไม่เอา
แบบว่าอันรูปใดเฮางามอยู่แต่ว่าเพิ่นอ้วนอ่ะเพิ่นก็บ่เอาสินะ เพิ่นว่าเพิ่นอ้วนแล้วเพิ่นก็บ่เอา ยายสิไปไส
ไปนอนบอก
สิไปนอนอยู่พุ่นปฏิหลานพาไป
เพราะว่าเจ้าก็
เจ้าเฝ้าไปเรียนไป
ย่าน่ะแข็งแรงนะนี่แบบมีแห้งมาเที่ยวแบบ พ่อใหญ่หนูยายหนูพ่อใหญ่หนูบ่มาเที่ยวเด้ ให้เพิ่นให้มาเที่ยวสิเพิ่นบ่มาเด้เพิ่นว่าเอาเงินมาให้กูน่ะอยู่บ้านอยู่ อีหลี จ้างมาก็บ่มาเที่ยว แม่น
อุ้ยสะพานแบบสวยมากทางเดินไป ตั้งใจถ่ายรูปมากเลยนะคะเบื้องเนี้ย จากอีหยังเบื้องเนี้ยเบื้องท่าถ่ายรูปโอ้ยกะสิงามคักปานนั้นเด้อ แอบเด้อค่ะแอบถ่ายรูปเจ้าของได้ถ่ายรูปเดียวกับบ่จักแต่นางทุ่มเทมากเลยนะคะ จะบอกให้อ่ะ โอ้ยเสือเปิดดิเสือเปิดเสือโอ้ยผู้บ่าวยางมาน้ำกลนะจ๊ะผู้บ่าวยางมาน้ำกลนะ อันนี้นะคะ บรรยากาศ ธรรมชาติมาก <laughs> บอดไม่ได้มา สวยนะคะ สวยมาก
ตอนนี้นะคะอยู่ที่สวรรค์บ้านนา
นั่นบ่
แม่สวรรค์บ้านนาห่วยห่วยจระแม่
เอา คือสวรรค์นี่หลีเนาะ
แม่นแบบ
สวยมาก
ที่จริงมันก็เป็นแค่ไม้แบบไม้เก่าๆแต่เขาแบบว่ามาดีไซน์กับเป็นแบบว่าเป็น
มันมีไฟเหรอแสดงว่าตอนคืนเขาก็ให้เที่ยวได้เหรอ
เล้า แม่ มาปะ
เอ้ยเราต้องไปถามเขาก่อนเด้
ถามไผ
เอาก็ถามคนที่เขาดูแลเจ้าของเขาไง
แม่
ถ้าเขาไปเที่ยวยามคืนเฮ้ยแต่ว่าขันยามคืนโคตรสวยแต่ว่าเหมือนมันมีไฟแบบ
อืม
มันเป็นร้านอาหารด้วย
มี เป็นร้านอาหาร
ห้านอาหาร
ห่านเอาเฮาต้องบอกคือยังคนอุบลเนี่ยมื้อเนี่ยท้องฟ้าก็แบบครึมๆแน่อากาศดี
บรรยากาศโคตรดี
แบบไปเป็นปลายฝนต้นหนาวอากาศเย็น
มีห้องตู้โทรศัพท์เอาโทรได้บ่น่ะ
เฮ้โทรได้โทรได
เฮ้ยบ่ได้เห็นโดนแล้วเด้เหมือนกับ
้ ฮัลโหลฮัลโหลได
ก็ยังเขาเก็บ้ของเก่ามาไว้รวมอยู่หน้าที่จุดๆนี้
แม่
รอซื้อแต่กันยังค่อยบอก
เดี๋ยวคอยวนกลับไปเอา
เฮ้ยมีไวไฟด้วย
ใครมานะคะมี Wi-Fi ด้วยนะคะ นี่ Wi-Fi ปั่นจักรยานที่ล่ะ อันนี้มันเป็นเหมือนเหล่าเนาะ เป็นเหมือนเหล้าแบบ ใต้ถุนบ้านอย่างสินะแบบดีไซน์เป็นแบบแค่อย่าง <laughs> ไม่เขาสิหักไม่เขาสิหักไม่เขาสิหักอย่า
แข็งแรงแข็งแรง อันนี้ห้องอะไรห้องอะไร
เดี๋ยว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 อ่ะเปิดเนี่ยเปิด หมุนออกค่ะสู้เข้าไปสู้เข้าไป
พระเจ้าบอกตายตีตะบวย
<laughs> มีเพลงฟังด้วยนะคะ
ฉันทำเธอจะมองข้ามไป
ไปขึ้นเล่าไป
พระเจ้าคือเฮ็ดดีจ้ะมันอ้อมไปนู่นได้
ไปไหน
แต่เสื้อเขาวางอยู่ตรงนู้น
อ้อมไปพูนเหรอฮะก็สิไปพูนไปพูนไปพูนง่ายกลับไปเอา
เสื้ออยู่ตรงนี้อ่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวพากลับไปเอา
หรือว่าบอสเอาไปให้เรา
เอาไปให้แล้วคุณนะ
เป็นทางผ่าน
ตอนนี้เขากำลังสิเดินทางกลับเดินทางกลับมันเป็นแบบว่าวงกลมเนาะ วงกลมเป็นทางกลับ
บรรยากาศดีมากพระเจ้าคือเฮ็ดได้แบบเมื่อไหร่ได้เนาะ
แมน เบิดหลายแล้วเนาะ
แต่ว่าก็คุ้มนะ
คุ้มนี่คืออย่าง คือ
คุ้มแบบคนเราเขาก็เจ้าก็งามเนาะ
แมนอันนี้ก็เป็นเฮือนน้อยตรงเดียว
ก็ดีไซน์ดี เป็นห้องพักด้วยหรือเปล่าเหมือนกับให้คนมาพักหรือว่าเขาให้เขาเรียกกัน มันต่อกันไปได้เหรอ
แต่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นโฮมสเตย์เนี่ยเป็นโฮมสเตย์ไป
นะ
แมน
มันอุ้ยมันไปข้างๆได้นี่
ใช่ เมืองหว่าทางไปอ่ะคือดีอ่ะ อุ้ย ควยมองค่ะควยมอง ไปใส่นะ เอา ทางหน้าก็ไปได้เด้ อ๋อไปเป็นทางเขาบ้านเนาะ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเอามาเป็นห้องพักก็ได้อาจจะไม่ใช่ฤดู
แมน อันนี้ลัดเลาะรอบบ้านนะคะลัดเลาะหลังบ้าน อุ้ยมันมีโทรทัศน์ข้างในมีอัน
เข้าไปดูไหมครับเขาเฮ็ดโชว์ซื่อๆบ่จบเด้
เข้าไปเบิ่งไปเข้าไป ไปไป อันนี้มาดูนะคะ ข้างใน เป็น นี่เขามาดูห้องนี้ นี่ข้างในห้อง เป็นแบบโบราณอุ้ยเป็นน้ำแข็งแบบ ที่ใส่น้ำแข็งสมัยโบราณ แม่เดี๋ยวน้ำแข็งใส่นี่แล้วก็หมุน อันนี้ก็เป็น
ตายนมเยอะ
<laughs> ทีวีโบราณ เปลี่ยนช่องแบบนี้ อันนี้เป็น อีหยังนี่สาวไหม
ๆ นั่น อันโทรทัศน์สมัยตะกี้ไหม
เออ
แบบ
เฮ้ย นี่เตารีด
มันไล่เนี่ยเคยไปแล้วก็ตบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ไหม
แมนเออ ทีวี อันนี้พัดลมพัดลมโบราณ พัดลมโบราณ อันนี้โบราณบ่นี่ <laughs> ออกมาข้างนอกก่อนนะ เบิ่งข้างนอกอ่ะ คือดี
กับทางเดิมเถอะ
ไป
ใส่ปาดคำเข่าแม่แต่แซ่บ
ปั้นแน่นๆปั้นแน่นๆ
เอาไอ้เจ็บไอ้เจ็บ
นี่
เดี๋ยว
นี่บี
เดี๋ยวป้านางบัดอำนาจสิเอากับปุ่นกับหยังมาส่งจักหน่อยจ้ะ
ขอบคุณอ๋อค่ะ
บอก
นี่นี่นี่บีแน่นๆนี่ <laughs> ยำไรบนนอกแน่น นี่
แควดีอยู่เกลือละคน
บังคับเขาจ้าบังยาว
ว้า ว อันนี้คือคำเขาเด้อค่ะ ชัดเจน โอ้มีปีกตามนะ
เข้าปากก่อน
ขอบคุณค่ะ
จำต่ออีก ยายรอได้น้ำไล่ออกมาได้ไหม
มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตื้น อร่อยไม่ต้องปรุงจ้า ก๋วยเตี๋ยว15 บาทนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตื้น นี่แหละก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตื้น ของยายอะไร15คือกันนะเส้นเล็ก แต่ดิมันสั่งถั่วใหญ่นะคะสงสัยหิว
โอ้ยไงพะนะ นิดหน่อยหนึ่ง
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ออกมาจากสวรรค์บ้านนาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นแบบใกล้เที่ยงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกัน
ไปใส่
วันนี้นะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย